สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสีสวยๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นบอนสีลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะ ลูกไม้ปลาคาร์ฟแต่ก่อนเนี่ยซื้อมา ราคาก็แรงอยู่นะคะ มีแบบซื้อมาต้นนิดเดียวแต่ว่าแบบราคาสูงเลย แต่ตอนนี้เราก็เพาะมาเป็นปีแล้วนะคะ คือแบบเราผ่าหัวบอนสีลูกไม้ปลาคาร์ฟทำจำนวนไว้ ตอนนี้ต้นโตแล้วนะคะ เราก็เอามาชมให้เพื่อนๆดู เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้นะคะ เพราะว่ามีอยู่หลายต้นนะคะ ต้นนี้ดูสิคะ ดูใบ ดูใกล้เพื่อนๆดูใบใกล้ นี่นะคะ ใบสวยไหมใบสวยไหมใบใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าอีกนะคะเนี่ย นี่ความกัด สีกัดด่างสวยงามมากๆเลย ดูใบจะเป็นไม้ใบกลมนะคะ จะเป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟใบกลม นี่สวยงามมากนะคะ ก็จะมีแบบต้นเล็กก็มีนะคะ นี่ต้นเล็ก ต้นเล็ก ต้นเล็กก็สวยกัดสวยมากนะคะ นี่ก็จะมีต้นเล็ก นี่ใบกลมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทรงสวยเลย นี่ จะเป็นลูกไม้ปลาคาร์ฟนะคะ เหมือนกันนะคะ นี่ดูสวย ดูใบนะคะ กัดด่างสวยงามมากๆ กัดสีสวยงามมาก นี่นะคะ ใบกลมใบกลมสวยงามมากเลย นี่เพื่อนๆดูใบ นี่นะคะ สวยไหมคะ สวยไหมสวยไหม นี่ เราก็ทำจำนวนไว้อยู่หลายต้นนะคะ ก็จะมีต้นแม่พันธุ์นะคะ ต้นแม่พันธุ์เนี่ยก็คือเราไม่ได้ยกมาให้ดูนะคะ เพราะว่าบางใบมันก็จะไหม้นะคะ แล้วใบมันก็จะใหญ่มากนะเดี๋ยวถ้า ว่างๆเราก็จะเอาต้นแม่มาให้ดู อันนี้คือต้นลูกนะคะเนี่ย ต้นลูกยังสวยขนาดนี้แล้วต้นแม่ จะสวยขนาดไหนนะคะเพื่อนๆดู สนใจทักมาได้นะคะ ลูกไม้ ปลาคาร์ฟสวยงามมากนะคะ สนใจทักมาได้ค่ะ